พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกันดารวิถีบทที่ หก ข้อที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก บันทึกว่า จงกล่าวแก่อาโรนและบุตรทั้งหลายของอาโรนว่า ท่านทั้งหลายจงอวยพรแก่คนอิสราเอลดังต่อไปนี้ คือว่าแก่เขาทั้งหลายว่า ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระเจ้าทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน ขอพระเจ้าทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์เหนือท่าน และประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน ข้อคิดจากพระวจนะ ผู้รับใช้ควรมีคำพรแก่ประชากรของพระองค์ หนึ่ง ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่าน สอง ขอพระเจ้าทรงพิทักษ์รักษาท่าน สาม ขอพระพักตร์ของพระเจ้าทอแสงเหนือท่าน สี่ ขอพระเจ้าทรงเมตตากรุณาต่อท่าน ห้า ขอพระเจ้าประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ